ส่วนอีกด้านหนึ่งต่อเนื่องกันครับคุณผู้ชมครับยังอยู่ที่เรื่องราวของ Mountain B Pub ที่สัตหีบนี่แหละเพราะว่าวันนี้อีกด้านคือนายศรีสุวรรณจันยาครับวันนี้เข้าร้องต่อปปช.เพื่อเอาผิดกับบุคคลต่างๆที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ไล่มาตั้งแต่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีนายอำเภอเมืองสัตหีบครับและรวมไปถึงตำรวจอีก5นาย โดยร้องเอาผิดในข้อหาก็คือ การละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ปล่อยปละละเลยให้มีการเปิด Mountain B Pub ครับ นายศรีสุวรรณจันยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยนะครับวันนี้ได้เข้ายื่นคำร้องต่อสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.ครับเพื่อที่จะเอาผิดกับพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนายภัครธรเทียนชัยผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีว่าที่พันตรีชาติชายศรีโพอ่อนในอำเภอสัตหีบและตำรวจในพื้นที่อีก5นายในฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ครับปล่อยให้เปิดสถานบริการผับ Mountain B ไม่เป็นไปตามกฎหมายแล้วทำให้เกิดเหตุเพลิงไหม้มีผู้บาดเจ็บมีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก โดยนายศรีสุวรรณเห็นว่าสถานบริการดังกล่าวนั้นผิดกฎหมายหลายอย่างครับทั้งอยู่ในโซนนิ่งที่ไม่อนุญาตให้มีสถานบันเทิงเคยมีการยื่นอนุญาตเปิดผับแล้วซึ่งตามกฎหมายเนี่ยไม่สามารถเปิดได้แต่กลับปล่อยให้มีการเปิดดำเนินการ เคยมีการถูกทางสภ.พลูตาหลวงดำเนินคดีในข้อหาเสียงดังสร้างความเดือดร้อนรำคาญเมื่อวันที่ 16 กรกฎาคมที่ผ่านมาแต่ว่าไม่มีการเข้าตรวจสอบว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นผับ มีการปรับปรุงต่อเติมอาคารโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตแล้วยังมีการเปิดเกินเวลาที่กฎหมายกำหนดรวมไปถึงเปิดให้เด็กและเยาวชนครับที่อายุต่ำกว่า 20 ปีเข้าใช้บริการ ซึ่งเห็นได้จากผู้เสียชีวิตที่บางรายอายุ 17-18 ปีเท่านั้น นอกจากนี้ครับนายศรีสุวรรณยังระบุได้ว่าเป็นหน้าที่ของทางฝ่ายปกครองและตำรวจที่ต้องบังคับใช้กฎหมายแต่ว่ากลับละเลยจนเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นจึงร้องเรียนเพื่อเอาผิดอาญากับผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับไม่ใช่เพียงการรับโทษทางวินัยหรือสั่งย้ายเท่านั้นครับ
บุคคลเหล่านี้ล้วนเป็นผู้ที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการ เปิดผับ Mountain B ทั้งสิ้นนะครับแต่ว่าก็ละเลย ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อพี่น้องประชาชนเสียชีวิตไปกว่า 15 รายและบาดเจ็บอีกนับ 10 รายซึ่งเรื่องเหล่านี้ควรจะเป็นครั้งสุดท้ายของประเทศในเรื่องเหล่านี้เพราะเรากำลังจะเปิดประเทศดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาแต่หากเราสร้างสถานการณ์ของประเทศเป็นประเทศที่ไร้ความปลอดภัยในเรื่องของสถานบริการก็คงไม่มีนักท่องเที่ยวอยากจะเข้ามาในประเทศไทยครับ
นอกจากนี้แล้วนะครับนายศรีสุวรรณยังกล่าวด้วยครับว่าแม้ตำรวจจะมีการควบคุมตัวผู้ที่ถูกระบุว่าเป็นเจ้าของผับ Mountain B ผับแห่งนี้ฮะ วัย 27 ปีก็คือเสี่ยบีเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายเนี่ยนะครับแต่ว่านายศรีสุวรรณเชื่อว่าขณะนี้เจ้าของผับตัวจริงเนี่ยยังลอยนวลอยู่ซึ่งที่ผ่านมามีอำนาจในการพูดคุยกับผู้ที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ทำให้สามารถที่จะเปิดสถานบริการผิดกฎหมายแบบนี้ได้ครับ